สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ FC วันนี้วันที่ 14 ธันวาคม 2564 ก็มาเจอกับผมอีกคลิปนะครับผมกับแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ทางช่องดูดีๆมีเฮ Channel ก็ขอฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็มีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเหมือนทุกคลิปที่ผ่านมานะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลต่างๆกันนะครับเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อน คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ก่อนนำข้อมูลไปใช้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เยอะๆ สูตรก็คือสูตร เป็นการคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ในวันที่ 16 ธันวาคม 2564 ก็ไม่ทราบได้นะครับว่าสูตรจะเดินต่อได้อีกหรือไม่ สูตรไหนจะเดินได้ สูตรไหนจะหลุด หวยจะออกอะไรอันนี้ไม่มีใครทราบได้จริงๆ ก็เตือนทุกครั้งนะครับ สูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกัน ให้เข้าใจตามนี้นะครับผม ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือ ชุดสรุป2ตัวล่าง ชุดสรุป2ตัวล่าง ก็มี 8 หางนะครับ 8 หาง จะลงให้อยู่ 1 6 2 5 5 8 6 8 6 9 9 2 9 5 9 8 ส่วนตัวผมชอบ 6 8 9 5 9 8 ที่ผมชอบนะครับผม เพื่อนๆชอบตัวไหนก็จัดตาม ที่ชอบนะครับ <coughs> จัดที่ใช่ใส่ที่ชอบเลยนะครับผม ส่วนตัวผมแล้วผมชอบ 6 8 9 5 9 8 นะครับผม อันนี้ก็ <coughs> เป็นชุดสรุป 3 ตัวบน 3 ตัวบน ไปกลับนะครับผมไม่เน้นนะครับ ไม่ปักหลักให้นะครับผม ส่วนตัวผมชอบสีแดง สีแดงนะครับเพื่อนๆชอบหางไหน ก็จัดได้เลยนะครับผม อันนี้ก็ไม่ได้ปักหลักให้นะครับผมก็ไปจัดหลัก ตัดดับกันเอาเองนะครับ สีแดงๆนี้ ผมชอบส่วนตัว เพื่อนๆชอบหางไหนก็จัดได้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นชุดสรุป2ตัวบน ก็มี8หางเหมือนกันนะครับมี8หางเหมือนกัน ผมจะเน้นสีแดงนะครับเน้นสีแดง1 2 1 8 6 8 9 5เด่นรองก็9 2 9 6 5 8 1 6อันนี้เป็นเลขดับประจำหลักร้อยบน ประจำงวดวันที่16 2564 เดือน 12ให้ดับหลักร้อยบนไว้อยู่ที่7นะครับผม7แล้วก็2ดับหลักร้อยบน แล้วก็1นะครับ แล้วก็0อันนี้เป็นเลขดับ2ตัวล่างไปกลับนะครับ2ตัวล่างไปกลับ ก็ประมาณนี้นะครับหลายหางอยู่นะครับผมเพื่อนๆคงจะ มองเห็นกันเด่นชัดนะครับผม อันนี้คัดเกรด A มาให้เลยนะครับคัดเกรด A มาให้แต่ไม่ได้ใส่สีแดงนะครับผม ก็ จริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้นะครับที่มันชนน้อยหรือว่าสีดำของงวด ทุกครั้งที่ทำเป็นสีดำให้ผมไม่ลงให้นะครับผม มันจะเป็นการ กวนใจเพื่อนๆนะครับผมอันนี้ก็คือ เกรด A เลยครับชุด A เลยครับผม คัดมาลงให้นะครับผม ก็ประมาณนี้ดับ2ตัวล่างไปกลับนะครับ อันนี้เลขดับแต้ม2ตัวล่าง ประจำงวดวันที่16เดือน12 2564ให้ดับไว้อยู่ที่แต้ม2นะครับผมแต้ม2แล้วก็ แต้มดับ2ตัวล่างแต้ม9นะครับแต้ม9อันนี้เป็นเลขดับล่าง2ตัวล่างตรงๆก็จะมี0 4 2 8 4 2 6 6 9 2 1 6 3 0 5 4 7 2 7 8ดับ2ตัวล่างตรงๆไม่เกี่ยวกับตัวกลับ อันนี้ชุด ดับ3ตัวบนไปกลับ6ประตูชุดรับกินนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตร A นะครับเป็นสูตร A คัดสูตร A มาลงให้เลยนะครับผม ดับ3ตัวบนไปกลับ6ประตูนะครับผมก็30หางครับ30หาง ก็เป็นการช่วยลดต้นทุนนะครับผม เพื่อนๆจะเดินซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม ถ้าเลขท้าย3ตัวนะครับติดเลขพวกนี้ถ้า ลดละเลิกได้ก็เลิกนะครับผม แต่ถ้าชอบจริงๆก็ให้ไปติดที่3ตัวหน้าหรือว่าหลักแสนแทนนะครับหลักแสนแสนหมื่นพันอะไรอย่างนี้นะครับผมให้ไปติดตรงนั้นแทนนะครับถ้าชอบจริงๆเผื่อมันมาออกเลขท้ายครั้งที่1 2 3 4ก็เป็นไปได้นะครับผม แต่เลขท้ายรางวัลที่1ออกยากครับ ถ้าชนเลขเด่นเพื่อนๆก็ ให้คงเด่นไว้นะครับผมอย่าเชื่อเลขดับมากนะครับ เดี๋ยวจะเป็นการเสียโอกาส อันนี้ก็เลขดับ3ตัวบนไปกลับนะครับผม ก็หลายหางอยู่นะครับผม อันนี้ก็คัดออกมาจากตรงนี้นะครับคัดออกมาจากตรงนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสูตร B นะครับเป็นสูตร B โอกาสหลุดก็มีสูง โอกาสหลุดก็มีเยอะนะครับผม อันนี้ให้ดับประมาณ 70% นะครับผม ก็มีในนี้ด้วยนะครับมีในนี้ด้วยเพราะว่าอันนี้ก็ดึงออกมาจากชุดนี้นะครับ ดึงออกมาจากชุดนี้ ครับเราไปตามกันต่อนะครับกับสูตรที่เข้าของงวดที่ผ่านมานะครับผม อันนี้เป็นเลข เด่นบนล่างนะครับผมแล้วก็ยังเป็นเลขดับแต้ม3ตัวบนได้ด้วยนะครับผม หลักการวิธีคิดคำนวณนะครับผมเราก็จะใช้ เลขท้าย2ตัวครั้งที่1นะครับก็คือหลัก10นะครับแล้วก็หลักหน่วยบวกกันนะครับผม หรือว่าเลขท้าย3ตัวครั้งที่1 2 3 4อะไรก็ได้นะครับ นับง่ายๆนะครับ1 2 3 4แบบนี้นะครับผมจะใช้ครั้งที่3นะครับผม ก็คือหลัก10บวกหลักหน่วยนะครับผม ก็8บวก5ได้13นะครับผมก็ใส่3ไว้เลยนะครับ3บวก1คงที่นะครับผมก็จะได้14นะครับผม ทุกครั้งผมจะเน้นตัวนี้นะครับเน้นตัวนี้เป็นเลขดับแต้มรวม3ตัวบนนะครับผม แต่งวดวันที่16เดือน12 2564ผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับผมเพราะว่า มันชนน้อยสูตรนะครับมันชนน้อยสูตร สำหรับสูตรนี้แล้วจะมีเลข ดับแต้มรวม3ตัวบนอยู่2ตัวนะครับผมอีกตัวหนึ่งจะได้เลข5นะครับ ได้เลข5นะครับผมให้ใช้ตัวนี้แทนนะครับ ให้ใช้ตัวนี้แทนนะครับผม สำหรับตัวนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผม3 4นี้เด่นบนล่างนะครับเด่นบนล่างไม่ปักหลัก ไม่ปักหลักนะครับผม จะมาหลักไหนก็ได้110หน่วยบน10หน่วยล่างก็ได้นะครับระหว่าง3กับ4ก่อนเคยดับแต้มรวม3ตัวบนได้นะครับก็18 19งวด20งวดนะครับผมสำหรับตัวนี้ ส่วนในวันที่16เดือน12 2564ผมไม่มั่นใจนะครับมันชนน้อยสูตรนะครับชนน้อยสูตร ให้ใช้แต้ม5แทนนะครับผมให้ใช้แต้ม5แทน ก็ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ก็ ในวันที่16เดือน12 2564ก็ขอภาวนาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ถูกหวยร่ำรวยเบอร์ ใหญ่ๆกันนะครับผมก่อนเดินทางกลับบ้าน ก็อยากให้เพื่อนๆมีค่าเดินทางมีค่าน้ำมันรถค่าขนมนมเนยไปฝากลูกหลานต่างจังหวัดกันนะครับผม ก็ ทุกคลิปนะครับที่ทำออกมาก็หวังให้เพื่อนๆถูกกันทุกคลิปทุกครั้งนะครับผม ก็ จะปีใหม่แล้วนะครับจะปีใหม่แล้วก็ไม่มีอะไรจะให้นะครับก็ประมาณนี้แหละครับก็พยายามทำสูตรดีๆให้นะครับ อยากให้ถูกกันทุกคนนะครับผม ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม <coughs> สุดท้ายนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม